แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวชาวเด่นชัยสุดทนค่ะ มีเด็กแว้นอายุประมาณ 13-15 ปี แข่งรถซิ่งเสียงดังแทบทุกวันค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เพจที่นี่เด่นชัย byสท.ปิ่น โพสต์ข้อความว่า วิงวอนจัดการให้เด็ดขาด ชาวบ้านเดือดร้อนไม่ได้หลับไม่ได้นอน นักซิ่งนัดแข่งรถถนนเข้าอำเภอเด่นชัยและหลายเส้นไม่อยู่เป็นแหล่ง ชาวบ้านเดือดร้อน พร้อมภาพวิดีโอที่มีกลุ่มวัยรุ่นอายุ 13-15 ปี รวมตัวแข่งรถจักรยานยนต์ที่ถนนสายทางเข้าเด่นชัย ซึ่งเป็นจักรยานยนต์แต่งซิ่ง ท่อเสียงดัง แข่งกันในเวลา 4-5 ทุ่ม ทำเอาชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ ทั้งเสียงท่อและเสียงตะโกนคุยกันเสียงดังลั่น จากการสอบถามแอดมินเพจต้นเรื่องทราบว่าเด็กเหล่านี้อายุประมาณ 13-15 ปี ขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง เสียงท่อดัง จะเปลี่ยนสถานที่แข่งทุกวัน เช่น ถนนสายเด่นชัยสูงเม่น ถนนสายคลองชลประทานแม่จั๊วะ และบริเวณหน้าไซโล ถนนทางเข้าเด่นชัยแทบทุกวัน ชาวบ้านเดือดร้อน พอแจ้งตำรวจ สภ.เด่นชัยมาตรวจ เด็กเหล่านี้ก็อาศัยความชินเส้นทางหลบหนีได้ เมื่อตำรวจกลับไปแล้วก็จะมารวมตัวกันใหม่ ทำแบบนี้ทุกครั้งจนชาวบ้านระอา อยากให้มีมาตรการเด็ดขาดในการจัดการเรื่องนี้ด้วยค่ะ สำหรับมาตรการการแข่งรถบนถนน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจได้มอบหมายให้คณะทำงานป้องกันและปราบปรามการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น แข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รอง ผบ.ตร. ขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ทั้งการโพสต์ชักชวน เชิญชวน บนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ดี ทั้งการรวมตัวบนท้องถนนก็ดี โดยประชาชนสามารถแจ้งเหตุร้ายที่สายด่วน 191 หรือ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณภาพจากเพจที่นี่เด่นชัย by สท.ปิ่นด้วยค่ะ
แดกไม่ได้ก็ขายทิ้งไปซะ อารมณ์เจาะ